จักหน่อยเขาลงคลิป
สวัสดีค่ะมื้อนี้ส่งมอบงานค่ะ อ่าทีมงานช่าง เจ็ด เอส ที เนาะค่ะ ก่อนจะส่งมอบงานค่ะมื้อนี้ก็แจ้งมาดามเนาะค่ะ พามาดามมาย่างเบิ่งโดยรอบทั้งสี่ด้านเลยเนาะกำแพงกันดินแล้วก็รั้วสำเร็จค่ะ อ่าพามาดาม ย่างเบิ่งตรวจงานเนาะค่ะ โดยรอบทั้งสี่ด้านว่า อ่ามีตำหนิหม้องใดบ่ทีมช่างจะได้แก้ไขให้เนาะค่ะ อ่าทีมช่าง เจ็ด เอส ที ส่งมอบงานในมื้อนี้เนาะค่ะ
เดี๋ยวห้องกับมันมันจะคุยกัน
นี่ค่ะกำแพงกันดินเนาะค่ะ สเปคงานกำแพงกันดินคานสามชั้นเนาะค่ะ สเตย์สองชั้นจ้า มาตรฐานสวยงามค่ะ มาดามชื่นชอบบ่มีหม่องติเลยเพิ่นว่าค่ะ
ใส่กับเสา
เจาะใส่เหล็ก
ใส่เหล็กบ่
เหล็กหลับคาน
เออ
แล้วบางเจ้าเขาหยิบเจาะแผ่น
เออ
เจาะแผ่น เดี๋ยวผมไม่ได้เจาะ
ว่าสงสัยซื่อดอก
ครับ เจาะแผ่นที่ มันอาจแผ่นที่แข็งง่ายกว่า
อันนี้จะเป็นฝั่งด้านหลังเนาะค่ะ
แม่นอยู่ดอก แม่น เสาเฮามันสิอันนี้เนาะ
ฝั่งด้านหลัง กำแพงกันดิน
แกนกลางมัน
ค่ะ แล้วก็จะต่อด้วยรั้วสำเร็จเนาะค่ะ แนวด้านหลังเนาะค่ะ
ต้นบ่มีหยังติเพิ่นก็เฮ็ดดีปานนี้แหม
<laughs> บ่มีหม้องติว่าติ <laughs>
อันนั้นดอก
เพื่อความมั่นใจอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าเนาะค่ะ
ใส่เอา
ก่อนส่งงานอีหลีค่ะ
เออมาจอด
พาลูกค้าย่างเบิ่งเนาะค่ะตรวจเบิ่ง
เออก็สร้างแล้วล่ะเนาะดินดินข่อยคักๆเลย
อ่า
เออแล้วจอดแล้วจอดเบิ่งว่าผมเฮ็ดฮอด
จุดตำหนิหม้องใดเนาะค่ะทีมช่างพร้อมแก้ไขให้ค่ะ
อันนี้ดิน ยังว่าให้หลายอยู่เด้นี่ยัง
เหลือเลยมันยังเหลือ
มันยังเหลือหลายอยู่เด้นี่ก็เลยบอกกับยายก็สร้างให้ยายถือว่าเฮาซื้อเลขบ่ถูกเท่านั้นล่ะให้เขาเจ้าแม่นว่าซั่น อืม
มันหนึ่งเนาะ
ได้อยู่ดอก สิเอาจังใดเนาะเสาเพิ่นก็มั่นคงอยู่
<laughs>
ตรวจสีตรวจนั่นพร้อม
ตรวจเห็นบ่จนว่าอันเพิ่นได้แนะนำเอาตรวจหยังแม่เบิ่งดู
เออตรวจสีตรวจนั่นพร้อม
เอ้ย
จนช่างได้แนะนำเอาว่าติ
อืม ก็สิได้จังไดก็ซ้ำนี่แหละเนาะ สิเอาอัน เหลี่ยมม่งๆคือ
<laughs>
คืองานบ้านบ่เมีย
แม่นแล้ว
เอองานกับแพงกัน
จังน้อยมันก็อันนี้มาเขาเจ้าถมลงมาเขาเจ้าก็จังน้อยเขาเจ้าก็ถมลงมา ฮอดนี่คิดว่าเขาเจ้าก็สิถม
แนวด้านข้างค่ะ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ
ต้นนี้ก็ดินให้หลายเติบเด้นี่
ฝั่งนี้
เลยบอกกับยายสร้างกับยายคือว่า
ด้านบนก็กบ ค่ะ มุมด้านหน้าติดฝั่งถนนค่ะ รั้วสำเร็จ อ่า ติดแผงระแนงพร้อมประตูสวยๆเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝั่งนี้
จะเป็นด้านข้างเนาะค่ะ อ่า เป็นกำแพงกันดินขึ้นมา แล้วก็จะเป็นรั้วสำเร็จติดแผงระแนงทาสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
งาน
สีเกรดพรีเมียมค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ตัดสองสีเนาะค่ะ แบบนี้เลยจ้า
ฝากติด
ตามทีมงานช่าง เจ็ด เอส ที สร้างรั้วทั่วอีสานใต้เนาะค่ะ ทีมงานรับก่อสร้างกำแพงกันดินและรั้วบ้านครบวงจรค่ะ ในราคามิตรภาพค่ะ ทีมงานช่าง เจ็ด เอส ที ดำเนินงาน อ่า ติดตั้งก่อสร้างค่ะ มีเครื่องมือที่ทันสมัยค่ะ ก่อสร้างได้รวดเร็วจ้า และสวยงามมั่นคงค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่เชื่อมั่นในผลงานทีมช่าง เจ็ด เอส ที ค่ะ ส่งมอบงานมื้อนี้อยู่ที่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ ทีมงานช่าง เจ็ด เอส ที ค่ะ จบจากงานเขตอุดรธานีก็จะรับงานเขตอีสานใต้อย่างต่อเนื่องเนาะค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจจองคิวช่าง เจ็ด เอส ที มาได้เด้อค่ะ คิวงานตอนนี้อยู่ที่เดือนกรกฎาคมเนาะค่ะ คิวงานเต็มถึงเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนกรกฎาคมยังมีคิวว่างอยู่ค่ะ สนใจติดต่อมาได้ อ่า แจ้งทีมช่างเข้าวัดหน้างาน ทำสัญญาจองคิวช่างได้เด้อค่ะ
ฝากติด
ตามผลงานรั้วบ้านสวยๆของทีมช่าง เจ็ด เอส ที เนาะค่ะ เดี๋ยวจะ อ่า มาลงผลงานให้ชมเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ